โครโมโซมเป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ รวมถึงหน่วยพันธุกรรมหรือยีน ยีนก็อยู่ใน ดี เอ็น เอ อีกที ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมและถ่ายทอดข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆของสิ่งมีชีวิต เช่น ลักษณะเส้นผม ลักษณะดวงตา เพศ และผิว โครโมโซมแปลว่า สิ่งย้อมสีติดเพราะโครโมโซมสามารถย้อมสีให้ติดได้ เมื่อใช้กล้องจุลทรรศน์มองโครโมโซม จะเห็นมีลักษณะคล้ายๆเส้นด้ายบางๆ เรียกว่าโครมาติน หรือเส้นใยโครมาติน ขดตัวอยู่ในนิวเคลียสของเซลล์ เมื่อมีการแบ่งเซลล์จะมีการแบ่งโครโมโซมเกิดขึ้น ซึ่งเมื่อเซลล์เริ่มมีการแบ่งตัว เส้นใยโครมาติน จะจะหดและขดตัวจนมีลักษณะเป็นแท่งเรียกว่าโครโมโซม แต่ละโครโมโซมประกอบด้วยแขนสองข้างที่เรียกว่าโครมาทิด ซึ่งแขนทั้งสองข้างจะมีจุดเชื่อมกันเรียกว่าเซนโทรเมียร์ สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันจะมีโครโมโซมเท่ากันเสมอ ยกเว้นกรณีเกิดการผิดปกติบางอย่าง เช่น ผิดปกติในขณะการแบ่งเซลล์ สิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันมักมีจำนวนโครโมโซมไม่เท่ากัน แต่ก็อาจมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันได้ จำนวนโครโมโซมที่มากไม่สัมพันธ์กับขนาดของสิ่งมีชีวิต ตัวอย่างเช่น ยูกลีนาที่มีจำนวนโครโมโซมถึง เก้าสิบ แท่ง แต่มีขนาดเล็กมาก ในขณะที่คนมีจำนวนโครโมโซมแค่ สี่สิบหก แท่ง สิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ มีจำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายอยู่สองชนิด คือ ทู เอ็น ส่วนในเซลล์สืบพันธุ์มีจำนวนโครโมโซมเพียงชุดเดียว เรียกว่า เอ็น หรือแฮปลอยด์
พันธุกรรม พันธุกรรมหมายถึงสิ่งที่เป็นลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากสิ่งมีชีวิตรุ่นก่อนหน้า โดยสามารถถ่ายทอดส่งต่อจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งได้ หรือพันธุกรรม คือเป็นการถ่ายทอดลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง เช่น คนรุ่นพ่อแม่สามารถถ่ายทอดลักษณะต่างๆลงไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของตนได้ โดยลักษณะที่ถูกถ่ายทอดแบ่งเป็นลักษณะได้สองลักษณะคือ ลักษณะเชิงคุณภาพและลักษณะเชิงปริมาณ โดยมีการเริ่มต้นทำการศึกษาเรื่องของพันธุกรรมในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบแปด โดยเกรเกอร์ เมนเดล ซึ่งเป็นผู้ที่ค้นพบและอธิบายหลักของการถ่ายทอดทางลักษณะทางพันธุกรรม พันธุกรรมอาจสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่ากรรมพันธุ์ พันธุกรรมเป็นสิ่งที่ทำให้คนเรามีลักษณะต่างๆที่แตกต่างกันไปมากมาย โดยมีหน่วยควบคุมที่คอยควบคุมลักษณะต่างๆเหล่านี้ที่เรียกว่ายีน โดยยีนนี้จะมีอยู่เป็นจำนวนมากภายในเซลล์แทบทุกเซลล์ ซึ่งยีนแต่ละยีนก็จะมีหน้าที่คอยควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม โดยจะมีทั้งยีนที่ควบคุมลักษณะเด่น และยีนที่ควบคุมลักษณะด้อย แต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ลักษณะเราแตกต่างออกไปนอกเหนือพันธุกรรม คือสิ่งแวดล้อมหรือสภาพแวดล้อม เช่น ความอ้วนอาจเกิดจากสภาพแวดล้อมมากกว่าพันธุกรรม